สวัสดีครับที่นี่ BJP Electric Bike Japan นะครับมาอีกแล้วโผล่กันมาอีกแล้วนะครับตัวนี้เลยนะครับเป็นรถของลูกค้าที่ได้ทำการขายไปแล้วนะครับเบื้องต้นคันนี้ขายไปในตัว36โวลต์นะครับแต่ลูกค้า ซื้อแพ็คคู่ไปกับเสือภูเขานะครับเสือภูเขา48โวลต์คันที่ผมไปวิ่งที่ถนนอักษะนะลูกค้าซื้อไปเลยแพ็คคู่นะครับแต่ไปไปมามา36โวลต์ขึ้นเขาใหญ่ไม่ไหวนะครับลูกค้าบอกว่าก๊อป48โวลต์ขึ้นสบายนะครับก็เลยทำการ modify ให้หน่อยผมบอกเลยว่าผมไม่เคยทำนะครับในตัว Hub Motor ยังไม่เคยทำคันนี้เป็นแม่ในมุมแม่บ้านนะในมุมแม่บ้านผมไม่เคยทำแต่คันนี้ทำคันแรกเลยนะครับลองทำการครับผ่านครับผมเอาไปวิ่งก็ตกใจเหมือนกันหูแม่บ้านวิ่งขนาดนี้ผมว่ามันเร็วนะ แต่บอกเลยว่าจัดให้ครับอยากได้3ระบบเหมือนกันมาเริ่มกันเลยนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพอเป็น48โวลต์แล้วอ่ะในเรื่องของ Hub Motor เนี่ย มันก็ยังดึงไม่น่ากลัวเท่ากับตัว Yamaha นะครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นอ่ะผมแจ้งก่อนเลยผมมี Yamaha 48 โวลต์คลอดแล้วด้วยเดี๋ยว ให้ชมกันต่อนะครับมาดูตัวนี้กันก่อน48 โวลต์นะครับ Hub Motor เดิมญี่ปุ่นนะครับผมมา เปิดเลยมาดูไฟครับ ไฟออกอยู่ที่ประมาณ52 53นะครับ อันนี้คือ48โวลต์นะ มาดูครับเสียงกันขนาดไหน โอ้โหสองเสียงนะครับมีหอนเลยมอเตอร์ บอกเลยว่า สุดเลยครับผมเอาไปวิ่งมาเนี่ยนะ ยังอุ้ยแม่บ้านวิ่งขนาดนี้ผมบอกเลยขี่แทนมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับพอเราปั่นระบบไฟฟ้าพาสนะครับ ดูสิโอ้โห โอ้โหดูสิ สะใจเลยบอกเลยว่า48เนี่ย สุดจริงครับแต่ว่าหน้าร้านเนี่ย ยังไม่ได้ทำการขายนะครับไม่ได้เปิดการขายหน้าร้านนะแต่ถ้าลูกค้าที่อยากได้ตัว48เนี่ยอยากได้เนี่ยบอกเลยแต่ผมจัดให้นะครับอ่ะอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของเวลาลูกค้าถามว่าเอ้ยก๊อฟพอเวลาส่งของส่งยังไงนี่ครับส่งเป็นแบบนี้เลยทั้งคัน นะครับเราจะเขียนที่อยู่ลูกค้านะครับอันนี้ปิดไว้ก่อนไม่ให้เห็นเนาะเจ้าของเขามีชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับคือรถเนี่ยจัดส่ง ไปเป็นคันแบบนี้พอถึงลูกค้าแกะ bubble ปุ๊บเปิดสวิตช์กุญแจบิดกลับบ้านได้เลยนะครับมา48โวลต์ตัวนี้เลย Yamaha ให้ฟังเสียงกันแวบๆเดี๋ยวอาจจะมีคลิปไปวิ่งโชว์48โวลต์ Yamaha คลอดแล้วเหมือนกันนะครับ โอ้โห บอกเลยว่า48โวลต์ Yamaha เนี่ย ไม่ธรรมดา ผมบอกเลยว่ามีที่นี่ที่เดียวนะรถแบรนด์ญี่ปุ่นเราวิ่งแบบนี้แล้วอัปเกรดระบบแบบนี้โดยเฉพาะ36 48มีที่นี่ที่เดียว BJP นะครับ เสียงแบบ บอกเลย ปรับเกียร์เบาๆหน่อยเสียงก็จะเงียบลงถ้าใส่เกียร์หนักเสียงก็จะดังหน่อยครับเห็นไหมมันต่างกันเลย อีกที โอ้โห โอเคครับวันนี้ก็ รีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ